อ้าวถุงมือตก วันนี้เรามาเก็บขยะ ตรงหลังตึก สวนจะอยู่ทางนู้น ทางนู้น กล้องไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ไม่เห็นเท่าไหร่เนาะ เก็บตรงนี้วันนี้เราจะเก็บตรงนี้แต่สวนเราอยู่ทางนู้น ทำสวนเอ้ยเก็บขยะ Surprise! ช่วยกันสิ
นี่โอ้โห ถ่ายวิดีโอได้เหรอลูก
อย่าอ่องถ่าย
ถ้าเอาไมโครโฟนมาเสีย
โอ้โห เรางั้นอย่างนี้พ่อก็จะมานอนหลัง
จะมืดมาแล้ว
อุ้ย โอ้แม่ไม้ใหญ่มาก
ไฟหัก
แม่ ตะเกียบ
ตะเกียบที่ไหน
ตะเกียบนี่ไง โอ้โหไม้ เหนื่อยละ ร้อนมากอากาศเอาใช้นี่เก็บ
เก็บถุงพลาสติกนะลูก มีใส่กระสอบมัน
ลูกมีเอาเบิร์ดที่เราลวงก็ต้องแยกของเขา
อ๋อเก็บเป็นปุ๋ย ทำได้ทั้งหมดหรอแม่ไม่งั้นมันก็ต้องทำทั้งหมดแล้ว
มันมีเศษพลาสติกหน่อยๆจะไปเฮ็ดกันไหน
กินกระปุก
พอจะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหน่อยอันที่เป็นเรื่องย่อยๆออกเลย
บางอันน่าจะใช้ปุ๋ยทุกอันเหรอ
เดี๋ยวกล้องนะ
นั่นไงยายตั้งแล้วถ่ายแล้ว เห็นยัง
ว้าว
ตอนนี้มีคนอยู่นะห้องนี้
เนี่ยนะ
ก็เช่าเก็บของ
นี่ไงลูกลงมาดิลูก
ขายร้านหนึ่ง
มาหนูมายืนตรงนี้ได้มา
ถ้าร้านหนึ่งสร้างบ้านที่บ้านนอกได้หลังมาเลย
ร้านหนึ่งนี่คือสองห้องเหรอ
ห้องเดียว
ไอ้ตัวติด
ว้าว
เอาบอก
ใช่ดีใช่ดี อุ้ย
อุ้ยใช่พี่
อุ้ยอะไรติดอ่ะ นี่ใส่กระสอบลูก
เออนี่ใส่เลย
อ้าว กางเกงในใครเนี่ย
เออ
เอ้ยเก็บพุ่งไม้เนี่ย โอ้ย
อันพรมนี่มันคืออะไรนี่
ไม่รู้ดิ แม่ก็เดือนค่ะแม่
จ้า
โอ้ยสากรา เอ้ย จบ
ไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ยงานนี้นี่
โถมา ฮะ
ไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย
ที่อะไร
งานนี้
มันหมักหมมมานมนานแล้วเหรอ
หมักหมมมัน จะตกแล้วมั้งเขากลัวฝนหรือเปล่า โอ้ โอ้ยหลวงเขามาทำไร อันนั้นใส่เดือน
ว้าว
แสดงว่าดินอุดมสมบูรณ์เลย
เป็นนางเอกก็คือกรีดร้องเข้าบ้านไปแล้ว
สีไปแล้ว
โอเคก็คือ บาป ที่ไปทำบุญมาก็บาปแล้ว
เนี่ย อะไรไม่ได้ตั้งใจจะทำลายบ้านแต่ต้องทำความสะอาดไง
แม่ดูกางเกงเว้ยกางเกงใน กางเกงใน
อันนี้ทำไมต้องตั้งกล้องขนาดนี้ด้วยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะใหญ่จัง
ยังเล่ม
โอ้โหอย่างเยอะแล้วใครจะอยู่
ล็อกก่อนก็ได้ พักไปก่อนก็ได้
ไม่มีแต่รถมันมีนะเออ รถเข็นนี่แหละ ทำเจิดเก็บ ปูน
ไป 80% แล้วค่ะ
อันนี้ได้เหรอ
ใช่ อันนั้นยายจำไม่ได้ว่าปลูกอะไร หว่านอะไรเดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวก็รู้เอง ถ้ารด เออเออเออ <laughs>
ฮะ
ถ้ารดน้ำต้นไม้น้องจุ้ย
จมไป
พอแล้วพอแล้ว
หมดแล้วเอาค้างไว้สองไม่เหลือ